นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปิดเผยสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือการเปิดตัว vivo S50 Pro mini ที่มาพร้อมกับนวัตกรรมเทคโนโลยีระดับพรีเมียม รวมถึงเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือแบบ Ultrasonic ที่เราเห็นในรุ่นใหญ่ๆ และยังได้รับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ระดับ IP68 และ IP69 ซึ่งเป็นสิ่งที่ยังคงสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆ เทคโนโลยีเสมอมา สำหรับใครที่คิดว่ารุ่นเล็กจะสู้รุ่นใหญ่ ไม่ได้ก็ต้องคิดใหม่อีกครั้ง เพราะ vivo S50 Pro mini นี้ได้อัปเกรดสเปคเต็มพิกัด เช่นเดียวกับ vivo X300 ที่มีหน้าจอแบบไร้ขอบและบางเฉียบ พร้อมเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือแบบ Ultrasonic ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ให้ความปลอดภัย และความสะดวกสบายในเวลาเดียวกันนอกจากนี้ยังมีการยืนยันว่าใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 5 ที่แรงสุดๆ และแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 6,000 mAh ซึ่งแน่นอนว่าจะสามารถใช้งานได้เต็มวันเต็มคืน โดยไม่ต้องห่วงเรื่องแบตหมด และที่น่าจับตามองมากอีกประเด็นคือคาดว่า vivo S50 Pro mini นี้อาจถูกรีแบรนด์เป็น vivo X300 FE สำหรับตลาดโลก ซึ่งหมายความว่ามันอาจกลายเป็นสมาร์ทโฟนระดับเรือธงขนาดกระทัดรัดที่ตอบโจทย์คนรักดีไซน์และประสิทธิภาพสูงในช่วงต้นปีหน้าอย่างแน่นอนถ้าสเปค และฟีเจอร์เป็นไปตามนี้จริง ๆ แล้ว และก็คุณคิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงวงการสมาร์ทโฟนขนาดเล็กอย่างไรบ้าง มาร่วมแสดงความเห็นกันได้เลย